นะฮะคู่ปรับกัน ทศกัณฐ์ กับหนุมาน นะฮะ ทำเป็นคู่ปรับกันอยู่แล้วเจอกันไม่ได้นะฮะประจันหน้ากันตลอด เดี๋ยวดูครับ มา ไปไหนอย่าเพิ่งโอ้มึงตีกูก่อนมึงไปไหนไอ้มึงหลบก่อนมึงอย่ามานะมึงอย่ามาถ้ามาเดี๋ยวกูวิ่งต่อเออวิ่งไปก่อนเหนื่อยไม่ต้องหยุดวิ่งต่อเออนั่นแหละฮ่าฮ่า อะไรทำไม อ๋อไม่มีใครมาพักก่อนแล้วมึงวิ่งทำไมเรากูก็ตกใจ ฮะโอ้ยมึงวิ่งซะ ใครตามมา โอ้ยมาดิ นี่นี่นี่เรียกแบบฝรั่งด้วยชามาจับ อย่าไหวอย่าไหวไม่ต้องไหวมากเดี๋ยวแพ้ไม่ทันเลือกให้ดีวายระวังให้ดีเฮ้ยโอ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 ้ยตีนอ่ะดูด้วยโอ้ยโอ้ยขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณครับโอ้อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงเดี๋ยวถ้ามึงดูเนี่ยเนี่ยมาแล้วดูดู เดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามึงไม่ใช่มาแค่หนึ่งไม่ใช่มาแค่มึงอะไรมึงจะเข้าทำไม ทำยังอีกทำไม พวกมึงยังไม่มาอีก ยังอีกยังอีกเออมึงดูด้วยเออต้องมีแท็กทีมเออนี่แหละอะไรอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันมาสามนะมึง มันมาสามเดี๋ยวเออมึงไปสู้กับเขาเออไปสู้ฝั่งนี้มึงฟังก่อนมึงทำมันก็ได้เออนะเออดูมาให้ดีนั่นแหละเออทำมันนะถ้ามันมาเข้ามาตบเออ แล้วมึงจะเข้ามาทำไมแล้ว เออ นี่ ไอ้นี่ไงเรียกกูเหรอเรียกกูเหรอใช้มือไม่เรียก เฮ้ยจับเออกูหลบได้หมาเอ้ยมึงมากูหลบได้เอ้ยหมามึงมาเอ้ยหลบเหรอมึงมาเอ้ยโอ้ยเดี๋ยวก่อนนี่มึงเอาโดนกูแน่ตายตายโอ้ย ไอ้นี่นี่ไม่ได้ดูเลยโอ้หลอกกูได้มาแล้วมาช่วยกันหน่อยช่วยเออเดี๋ยวเดี๋ยวนี่นะมึงไปหลบหลบดูก่อนดีเออดูนั่นแหละเออปล่อยกูใช่มึงปล่อยกูใช่มายังมายัง จานเต๋อมายังแฮ่มาไปเดี๋ยวเล่นด้วย
ไป ชุดนี้เล่นกันหลายคนเลย
ไปมาแล้วล็อกอยู่ล็อกอยู่ตีตีตีเลยตีเลยตีมันดิตีมันกูบอกให้ตีมันไง มันโอ้โห มึงตีกูทำไมเนี่ยโอ้กูบอกให้ตีมันเออ โอ้ยกูกูจะไหวไหมเนี่ยเออเอาแบบนี้เอาแบบนี้เออเอาแบบนี้เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูจัดให้เออเออมึงอย่างอย่างนี้ใช่ไหมแบบนี้ใช่ไหมนี่ไงทีมันนี่ไงว่าไปมาเลยมึงมาตีตีมึงตีมันดิมึงตีมันมึงตีมันเออตีมันตีมันตีมันโอ้ยโอ้ยมึงสักมาเยอะแยะไม่ได้ช่วยอะไรกูเลยโอ้ยไม่ตีเอาตีเอาโอ้ยเดี๋ยวกูรักษาให้โอ้โห เอ้ยขึ้นขึ้นขึ้นเอ้ยขึ้นเอ้ยเอ้ยขึ้นขึ้นของขึ้นของขึ้นของขึ้นกล่องก่อนกล่องกล่องแบงกล่องขึ้นโอ้โหขอบคุณครับอาจารย์โอเค โอ้ยของขึ้นของขึ้นของขึ้นโอ้ขอบคุณครับเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาคุยไถหัวมันด้วยเนี่ย มามึงเสกขนาดนี้เลยโอ้โห เอา เอาไปไหนอะ เอาตัวใหญ่ออกมาดิ ฮะ เออ เออ ช่วยกันทำไมล่ะกินหน่อยเมื่อกี้ผมลำไปแล้วนะ ช่วยกันมากินหน่อยแต่จะมาเล่นอย่างเดียวเลิกกลับบ้านเลย อ่ามาครับระดับอาจารย์ครับ นี่ครับลิงตัวพ่อ คงสี่ ว้าวนี่ดูลีลาดูลีลานี่คึกคักคึกคักวัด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 เดี๋ยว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 มึงอะไรอ่ะโอ้โหต้องต้องมึงเคยดูไหมนี่นี่โดนเล่นมาทางช้างมันอยู่ไหนนี่เคยเจอไหมนี่ลูกน้ององค์ป่านี่วัดจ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 ัดมาเนี่ยเอากูเอากูเลิกแล้วไม่ตีแล้ว เอา มาเฮ้ยนี่อ่ะทำไมจังหวะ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 วัด ล็อกล็อกแล้วเฮ้ยมาเร็วล็อกแล้วมึงมานี่เอามานี่ของกูมึงเอามานี่ของกูเฮ้ยมึงยังไม่มาช่วยกูอีกมาช่วยกูหน่อยสิเออเออช่วยกันเออช่วยกันเฮ้ยอย่าเล่เฮ้ยเออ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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงพวกใครเนี่ยมึงพวกใครมึงผิดด้านแล้วมึงผิดด้านแล้วเออโน่นไปนี่ลิงกับลิงเนี่ยยักษ์กับยักษ์เออเฮ้ยเฮ้ยยักษ์วัดจ้ะไอ้ควายไปไปนี่เนี่ยเฮ้ยจ้ะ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 ควายไปนี่เนี่ยมึงปล่อยเนี่ยเฮ้ยของตัวเดี๋ยวมาเขาเขาปล่อยเจ้านาแล้วไอ้บ้าเอ้ยเออแม่งอะไรของมึงเนี่ยเอาตีมึงเนี่ยเขาตีมึงมั่วมั่วเออเอายักษ์สามลิงสามวันนี้เอามา เฮ้ยมึงฝรั่ง เอามาที่ตีบนตีได้ตีได้ตีบนวัดจับวัดไปเอาทีนี่ไงนี่ไงนี่ไงกูหลอกผีกูไม่รู้เรื่องเออหลอก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูมั่งเดี๋ยวกูมั่งมามามาไอ้จ้าไอ้จ้าจะมาจะมาจะมาไอ้จ้าเฮ้ยนี่วัดต่อยท้อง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 ต่อย ท้องต่อยท้องต่อยท้องไอ้นี่กูเริ่มต่อยแล้วนี่ตบเข้าไปหน้าหงายเออเฮ้ยเฮ้ยไม่ไหวแล้ว เก็บศพเก็บศพเก็บก่อน เก็บเอาไปกองไว้ข้างๆก่อน เออเอาไปกองไว้ข้างๆเออ อะไรนั่นแหละกองไว้กองไว้เอออย่าไปเกะกะสนาม วางไว้วางไว้เออวางไว้ อ่ะเรียบร้อยไปหนึ่ง อ่า เออ เออเอาเอาโยนโยนถือไว้ เออ เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิใส่มือก่อน เออ จัดไปแล้วนะหนึ่งใครจะเสี่ยงมาใครจะเสี่ยงมาใครจะเสี่ยงมามาเลยเอามาสิเอามาไอ้จับนี่ไอ้จับมันตกตกกูแล้วเอาไปจับคนผีเอาตีเอา ตีเอาตีเอา ตีเอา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 ตีตีมึงตีตายโอ้ย โอ้ยมึงถามกูจะกลับไหมกูเจ็บไหมโอ้ย อ้าวแม่งเอ้ย มันตีกูขนาดนี้เอาเราเราเราใส่คอตายทั้งนั้นมึงเลย เอามึงเจ็บแบบทรมานมากตายเองเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเอามันมารวมกันก่อนเกะกะ เดี๋ยวเป็นภาพอุจจาระ เออเอามารวมกัน คนที่ตายแล้วก็จะไม่ได้ติดนะฮะ เออเอาไปกองรวมกันเออกองรวมกันไหม จัด มึงมึงทำอย่างเดียวมึงตายแล้วอย่ากระดุกกระดิกเออมึงตายแล้วอย่าดุกดิก มึงตายแล้วอย่าดุกดิกเออมึงจะไปตายแล้วมึงมานี่มึงเหลืออีกตัวเดียวมึงมานี่มึงทำมันจะคนที่จะมันจะคนจะมาโอ้โหจะมาอาจจะคนจะมาเอารถน้ำศพ เอาตายเอาตายเฮ้ยมึงฟื้นทำไมอ่ะมึงตายแล้วอ่ะ เอาไอ้นี่เหลือตัวเดียว เออเอามามาเอ้ยมึงอย่านะ มึงอย่าเล่นกูแรงนะ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวใจอยู่ข้างบน อ่าตายตายจริงตายจริงอย่างนี้มึงเดี๋ยวเดี๋ยวรู้ เดี๋ยวรู้มึงตายจริง อาบน้ำไหม มึงทำอะไร อาบน้ำ กินน้ำแดงกินข้าวได้ไหม ฮะ มี เดี๋ยวเล่นแล้วไปกินในครัว
เราตั้งอยู่อะพี่
วัดสอนไม่มีอดฮะเข้าครัวได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเออ เอาไปยุ่งอะไรกับมันอ่ะ อ่ามานี่อันทับอันทับทับมาที่จะบอกอาจารย์มาคนจับมาจับมาที จะต่อยท้อง เออ ต่อยท้องโอ้ยต่อยซ้ายเลือดกระเซ็นต่อยท้องต่อยที่มึงต่อยกูอีกมึงต่อยกูมึงต่อยกูบอกให้มึงต่อย เออ กูยอมกูยอมตายแล้ว เอา โอเคครับปรบมือดังๆครับ